กาแฟรัชนีแป๊บเดียว
โอ้โห
เป็นระวิงเลยว่ามื
มือเป็นอะไรนะ
อเป็นระวิง
มือเป็นละวิง
มือเป็นระวิง
แต่เช้าเลย
กาแฟแล้วก็โอ้โห
เพราะอะไร
เยอะจริงสมาชิก
ใครบ้างอะ
ลูกหลานเหลนโหลนตะแหวงทำไมลูกเยอะอย่างงี้วะ
อันนี้มาครบยัง
ยังไม่ครบถ้ามาครบนี่คิดว่าน่าจะเดินเหยียบกันตายอ่ะ อย่างกับงานวัดอ่ะ
<laughs> พอเช้าๆอย่างนี้ตื่นมาพร้อมกัน
จริง
กินอะไรถึงจะพอละทีเนี้ย
จะจัดการข้าวต้มให้ก่อน
จะทำข้าวต้มมาเลี้ยงเหรอคะ
ตอนเช้า ข้าวต้มก่อนอะไรที่มันประหยัดแล้วก็ใช้เงินน้อยครับ
ใช้เงินน้อย
ใส่น้ำเยอะๆกาแฟก่อนกาแฟก่อนคุณรัชนี
ประหยัดเงินน้อย แล้ว โอ้ นี่ไงกาแฟเขามีเครื่องดริปเครื่องดริปเอ้ยเครื่องต้มเลย
โอ้โหขนาดตื่นสายยังปากแดงเลยนะ
ตื่นขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ตะวันทอแสงนะคะ ข้าวต้มพี่กำภูนะคะเริ่มจากโขกอะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นเราจะผัดหมูก่อนนะฮะ
อันนี้ใช้ข้าวอะไรต้ม
นะครับ เอาข้าวสวยที่เราหุงไว้ดีกว่ามาต้มมันจะได้ไม่เสียเวลามาก เปิดแก๊สแล้วก็ให้น้ำมันร้อนก่อนนะฮะ
คุณตาแหวงตื่นเช้ามากเลยอ่ะ
ตื่นเช้าเขาหล่อด้วยนะ
หล่อไหม
ตื่นมาปุ๊บหล่อปั๊บ รอนี่สิไปใส่พ่อใหญ่แหวง
<laughs>
เอาโอ้ยเปิดน้ำล่างถ้วยให้เบาๆได้ไหมแต่โอ้ยน้ำมันฟง โอ้ยเนาะ
ฟองไม่กลัวเปลือง
อุ่นกระเด็นไปถึงนู่น3 บ้าน 7 บ้าน
ดูเสื้อพ่อก่อน
ไปทำงานอยู่อสมทตั้งแต่เมื่อไหร่ไหนดูดิ
ตึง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 อันนี้
เอ็มคอร์ดแล้วนี่ <laughs> นี่อุปกรณ์
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
อันนี้เป็นเสื้ออะไรเอ็มคอร์ด
เอ็มคอร์ด
อันนี้เป็นเสื้ออะไรอ่ะพี่กำภู
เป็นพนักงานอสมทเราไง
<laughs> แล้วคุณไม่ใส่แล้วล่ะ
ครับไม่ได้ใส่แล้วมาให้พ่อเขาใส่
โอ้หล่อเลยอ่ะขาวม่วงขาวม่วง
มาผัดหมู
อ่ะเดี๋ยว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  อ้าว
กระทะร้อนแล้วร้อนแล้ว
ตั้งกระทะให้ร้อน
ร้อนมากแล้วเนี่ย
เจียวกระเทียมเหรอคะ เจียวหรือผัด
เจียวกระเทียม
ร้อนละไหม้ละไหม้ละไหม้ละรส หอม
หอมไหม
พี่กำภูคะดูน้ำเปิดไว้ทำไมคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับเขาละ เห็นไหมล่ะ
ค่าน้ำที่นี่ถึงเป็นยังไงคะ
ค่าน้ำเอ๊ะสิ้นเดือนมาค่าน้ำทำไม600-700อ๋อท่านผู้ชมครับ
ตาแผงเปิดน้ำทิ้งค่ะ
เห็นกันจะจะ เห็นกันชัดๆเจียวกระเทียมให้หอมเสร็จแล้วเราก็ผัดหมูนะฮะ
ทำไมต้องใส่น้ำอะคะผัดหมูอะค่ะ <laughs> พี่เพชร ยังไงคะพี่เพชร
ไม่ให้มันติดกระทะสิครับ
เอาไม่ใส่น้ำมันนะคะ
ไม่สิ โอ้อย่าไปใส่มันเยอะครับมันจะทำให้ข้าวต้มเรามีแต่น้ำมันลอยเข้าใจไหมฮะ
อ๋อ
นะครับเราใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงเอาเกลือลงไป แล้วก็เอาชูรสสักหน่อยนึงชูรสสักหน่อยหนึ่งนะฮะ น้ำปลาสักหน่อยเพื่อความหอมความจริงเราใส่เกลือแล้วก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่า น้ำปลาก็ทำให้มีความหอมน้ำปลา เอาละครับเมื่อหมูของเรา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็เอากระเทียมที่เราเกียวไว้เนี่ยนะฮะที่เราเกียวไว้เนี่ยนะฮะลงไปกับหมูอีกทีหนึ่งนะครับ หมูเราก็จะหอม นะครับหั่นหอมให้แน่ล่ะหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะ หมูสุกแล้วฮะ ปั๊บหอมไหมครับ เอาละฮะเท่านี้เราก็จะได้ข้าวต้มมื้อเช้ารสเด็ดนะครับจัดจ้าน ตามสไตล์เชฟ กำภู ลงไปเลย เอาละ
ข้าวต้มนี่ใส่อะไรมั่งไหมคะหมายถึงว่าเกลืออะไร
ข้าวต้มใส่เกลือธรรมดานี่แหละครับกะกะเอาพอประมาณอย่าไปใส่เยอะมันจะเค็มเพราะว่าข้าวต้มมันต้องจืด แล้วก็เวลาเราจะทานเนี่ยเราก็สามารถเติมตามใจชอบน้ำปลาพริกอะไรของเราจัดไว้ได้
อืม อืม
แต่ข้าวต้มต้องออกมาจืดนะฮะอย่าไปต้มซะเค็มนะครับ ไตรับประทานนะฮะเพราะบางคนเนี่ยควรจะกินจืดๆข้าวก็แตกตัวอย่างนี้ละถ้าเราจะอยากรู้ว่ามันได้ที่หรือยังการทำข้าวต้มนะฮะให้ข้าวเม็ดข้าวมันแตกนี่แต่ว่าอย่าไปเคี่ยวขนาด
เละ
เละมันก็จะเละเป็นโจ๊กเพื่อให้มันสำเร็จรูปเพราะว่าบางทีเราอาจจะเลี้ยงคนเยอะแยะจะมัวมาหยิบกันคนละถ้วยสองถ้วยเธอมันรำคาญใช่ไหมครับ
ก็เลย
เราก็โรยไปเลย
โอ
เช่นนี้
้
ท่านประธานท่านแรกนะครับที่จะได้ชิมหม้อนี้ก็ต้องเป็น
ยังไม่ชิมครับ
ฮะ ผู้ใดว่าเป็นประธานเดี๋ยวนี้
ประธานไปหาถ้วยอยู่ เอาให้รองประธานกินก่อนแล้วกัน
ประธานยังไม่กินครับ
เหรอครับ
ไม่หิวเพราะว่าเพิ่งกินปลาท่องโกไป
มันกาแฟไปสองถ้วยแล้วครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ
ปลาต้องโกอีกโอ้โหมันจะไปได้ไหนได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> ถ้วยนี้ จะเอาไปเสิร์ฟใครคะ
ก็ต้องเป็น คุณแม่ ข้าวต้มครับคุณแม่แต่ร้อนนะแม่นะโอ้โห
โอ้โห ไหว้ลูก
มันร้อนนะแม่มันร้อนนะครับที่นอนที่กินที่เดียวกันครับชีนวันจริงฮะ ดูครับ
พูดนะ
แม่มันร้อนนะค่อยๆนะ
3 in 1 คนก่อนค่ะ นี่คุณยายทองนาค ได้กินฝีมือลูกชายแต่เช้าเลยโอ
อร่อยไหมแม่แม่แม่ชิม
้ เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมจะอร่อยได้ไงเรา เดี๋ยว
กินละหอมละ
หอมได้กลิ่นแค่หอมก็โอเคละ คนก่อนพี่โจ้คนเป่า
แม่เขาเพิ่งจะหายป่วย ต้องทานข้าวต้ม
เขามาเห็นเองก็ตก
แต่ระวังลวกปากอะนะ
แม่ต้องกินน้อยๆนะจิบจิบน้อยๆเอาแม่จิบมีจิบก่อนจิบน้อยๆ
แต่ว่า แต่พี่กำภูไปใส่
เอาถือให้แม่จิบก่อนแม่จิบก่อนน้อยๆนะแม่เดี๋ยวมันจะร้อน นิดเดียวนิดเดียวเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน เป่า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 เยอะๆ เป่าเยอะๆแม่นิดนิดนิดเอาปากนิดนิด ชิมนิดนิด ร้อนปะ ร้อนไหม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย แม่บอกอร่อย บอกไม่มีผิดหวัง เชฟกำภู ไม่มีผิดหวัง ก็ดีเห็นแม่แข็งแรงก็ รู้สึกดีตอนแรกเห็นเขาไม่สบายก็เป็นห่วง นึกว่าจะเป็นอะไรมากแต่ดูแล้วก็แข็งแรงแล้วล่ะ
ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะที่คุณกำภูได้ดูแลคุณแม่ในตอนเช้า เดี๋ยวเราก็เป็นแขกนะคะเราก็จะกินข้าวต้ม น้องๆข้าวต้มถ้วยหนึ่งค่ะ
ข้าวต้มถ้วยหนึ่งโอเคค่ะ
รอทานข้าวต้ม
ทำน้ำปลาพริกให้เนี่ยแหละข้าวต้มนะ
มาที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะไม่อดไม่อยาก
น้ำปลาพริกไม่น่ากินซอยบางเลย
ทานข้าวต้มค่ะพี่แมง
พี่เองทานข้าวต้มก่อนมา ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวปีนต้นตาลไม่ได้ใช่ไหม อาเชิญครับ
มาแล้วค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ
เป็นไงฮะ โอ้โหมีทั้งกาแฟมีทั้งข้าวต้ม เพื่อจะกินกับข้าวต้มรัชนี
โอ้
เพื่อจะกินกับข้าวต้มอ่ะ
เขาเรียกปลาตะเพียน
หน้าปลาหางแดงปลาตะเพียนมันจะตัวบานๆนี่มันตัวกลมๆยาวๆจืดไปไหมแม่ รัชนีจืดไหม
เค็ม
อุ้ยตายห่าเค็มจริงเหรอ
เกือบเค็มพี่ยอด
เฮ้ย จริงเหรอ
เกือบเค็มนะแม่กินไม่ดีนะ
ขนาด พี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะพี่แค่ปรุ
ก็ใส่เกลือกับน้ำปลาไงคะ
ง พี่ปรุงหมู
เกือบเค็มนะแล้ว
ใช่ใช่พี่ปรุงหมูให้ดูเค็มนิดนึงอ่ะเพราะว่าใส่ไหนดูสิ
ต้องกินกับหมูพอดีหมูอาจจะเนื้อจะนัว
เฮ้ยไม่เค็มหรอกเว้ย
เกือบเค็มไงแต่มันก็พอดีแต่มันเกือบเค็มพอแล้ว
จืด จืดอยู่เลย ยังต้องใส่น้ำปลาพริกอยู่
พอแล้วหมูเค็มแล้ว
อุ้ยกำลังอร่อยรสชาติดีเลยข้าวต้มอ่ะ
อร่อย
กำลังดีเลย
กับกาแฟยามเช้า
อ่ะเผื่อข้าวต้มจืดเกินไป
ขอช้อนกลางหน่อยค่ะ พริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลาเนี่ยเป็นพริกที่เก็บมาจากสวนคุณกำภูเลยนะ ใหม่ๆสดๆซิงๆออกจากต้น เดี๋ยวลองชิมพริกบ้านเขาดู เนี่ยค่ะ พริกบ้านเขาจะเขียวๆอย่างเงี้ยนะ มันสีเข้ากันบ่ล่ะ
คืออะไรวะ
มันต้องแห้งนะก้าง
อะไรอ่ะ
ตะเพียนสุพรรณ
จะทำอะไร
จะทอดให้กิน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่โจกินก่อน
แม่เอาข้าวต้มอีกไหมอ๋อเดี๋ยวจะกินอีก กินเรื่อยๆเอาหมดแล้วเหรอชามเมื่อกี้ เอาอีกไหมล่ะ
ไม่ต้องอุ่นหรอกอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
แม่กินข้าวหมดข้าวต้มเลยนะเนี่ยหมดถ้วยเลยอ่ะ
แม่กินเก่งนะ
อร่อย
กินได้นะ
แสดงว่าอร่อยไงเพราะว่า คือ ทำข้าวต้มแบบนี้ให้แม่กินมั่งก็ได้แต่ว่าอย่าไปปรุงรสเยอะ
แม่หิวเปล่า
ฮะ ก็ถึงว่าไงแต่อันเมื่อกี้เนี่ยปรุงค่อนข้างเยอะนะ ถ้าจะทำให้แม่คือใส่หมูใส่อะไรได้นะแต่อย่าไปปรุง
หมดแล้วพี่โจ้
อะไรวะ
ข้าวต้มหมด
คืออย่างวะ เอาอีกไหม เอาอีกบอ เอาอีกไหม
ใส่บาตรคือถามพระเนาะ เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกินอย่างอื่น
อย่างอื่นไม่มี
กินปลาท่องโก อ๋อ ให้ชิมฝีมือตัวเองดิ ชิมฝีมือตัวเองหน่อยสิ
โอ้ยมันไม่ต้องไปชิมหรอกมันอร่อยอยู่แล้วคุณรัชนี เพราะว่า มันเป็นพวงสวรรค์
พรสวรรค์
เป็นพรสวรรค์
มีเหรอ
ของการทำ
มีเหรอ
ข้าวต้มเป็นเชฟ ป๊าดคือมาเห็ดแสบเห็ดนัวคักมาบัดนี้
เอากินคำใหญ่ๆเบิ่ง
เดี๋ยว เติมพริกจักหน่อยหนึง
เอาแซ่บแล้วทำไมต้องเติมพริก
มันจะได้มีสีสันแน่สันตัว วิแซ่บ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  นี่แหละครับข้าวต้มง่ายๆอาหารที่ทานเบาๆ
อีกคำ
มันพอดีจริงๆนะรสชาติ ไม่เค็ม แล้วก็อร่อย ปังโกเท่าหน่อยเข้ากันเข้ากัน จังสิ มันเข้ากันครับ
วันนี้ในครัวของเราหนาแน่นไปด้วยแม่ครัวนะคะ
นั่นน่ะสามพี่น้องตระกูลพอ
พอหมายถึงว่าพอแล้ว
ไม่ คือบ้านเนี้ยเขาตั้งชื่อลูกนะไม่รู้เขาตั้งใจไม่ตั้งใจนะ พอพาน มด
มีอะไรบ้างคะ
โสภา คนแรกโสภานั่นแหละ
ติ๊ง
นั่นแหละคนโต
นี่
ตามด้วย สมพรที่มาทำบ้านน่ะ
คนที่มาสร้างบ้าน
ตามด้วยโสภี ตามมาด้วย กัมพู ต่อมาก็เป็น เพชรชลา
เพชรโภชนาเนี่ยนะ
เพชรโภชนา
ชื่อจริงคือ
เดิมเพชรชลา
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นชมทร
ดีขึ้นไหม
เห็นมันเป็นหนี้เท่าเดิม
<laughs> เปลี่ยนชื่อแล้วก็ยังเหมือนเดิม
ยกเว้นมันเปลี่ยนเจ้าหนี้ แล้วก็สุภาพเป็นไงฮะตระกูลพอหมดแล้วไม่รู้ตั้งใจไม่ตั้งใจนะ
เมื่อกี้น้องสุภาพเอาอะไรมาเสิร์ฟฮะ ปลาขาวเอามาแต่ใส่ละไอ้
ปลาขาวโอ้ยนี่ละ แถวนี่ละ หอก็
อุ้ยน้องเขาทอดกรอบมากเลยอ่ะ
วาย ร้อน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  ปลาอร่อย ปลาตะแหวงนี่อร่อยมาก เนี่ยไอ้พวกปลาตัวเล็กๆนี่มันกินอร่อยนะ ปลาพวกเนี้ย ปลาตะเพียนเนี่ยเขาจะมีก้าง เพราะฉะนั้นเวลาจะทอดนะฮะมันจะมีเทคนิคอยู่2อย่าง นะปลาตะเพียนเนี่ยนะ อันดับแรกคือต้องบั้งเห็นอย่างเงี้ยพวกปลาตระกูลที่ มีก้างอยู่ในเนื้อเนี่ยมันจะกินยากต้องบั้
บังถี่ๆเลย
งทีๆครับมันจะช่วยสับ ก้างในระดับหนึ่ง ก้างที่ยาวก็จะสั้นลงก็
อุ้ย เคี้ยวได้หมดเลยเหรอ
เราทอดกรอบแล้ว
วันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณกำภูรัชนี Official แฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะแชร์คลิปด้วยนะคะ